สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับผมนะฮะวันนี้ก็อยู่กับผม SeeKerTV อีกแล้วนะฮะสำหรับวันนี้นะครับผมนะฮะก็อยู่ในเกม Roblox นั่นเองนะครับผมนะฮะก็อยู่กันในอ่า map Anime Fighter นะครับผมนะฮะก็ นี่เลยนะฮะอัปเดต ไอ ดี นะครับผมนะตอนนี้คือผมหาตัวรับได้อีกสองตัวแล้วนะฮะซึ่งผมไม่ค่อยอยากได้เท่าไหร่นะเป็นกอนเคเฉยๆนะครับผมนะซึ่งอย่างที่ผมบอกไปนะเมื่อคลิปที่แล้วคือผมอยากจะได้อ่ากอนเคร่างแบบอ่านี้นะครับผมนะเขาเรียกว่าอะไรนะ ร่าง shiny อ่ะไอ้ที่มันดูเท่มากนะแต่ว่าผมพยายามหาแล้วมันก็ โผล่มาแค่สองตัวนี้นะแล้วก็รอ raid นะเมื่อกี้เห็นว่ารอ raid แม่งเป็นด่านโง่ๆมาเฉยๆนะครับผมนะก็ โอ้ผมรอแบบ raid Titan มาแม่งตั้งแต่เมื่อวานแล้วมั้งไม่โผล่มาเลยฮะสักรอบนะครับผมนะฮะวันนั้นลงไปปุ๊บแม่งก็ได้แค่เอ่อสามสามหินไอ้กูละหงุดหงิดเลยนะครับผมนะโอเคไหนๆมันก็มาแล้วมันก็ไปลงหน่อยก็แล้วกันนะดาวนาเมกก็ไม่รู้เอาไว้ทำอะไรหินก็เอาลง ไม่เอาเดี๋ยวขี้เกียจเอ๊ะลงดิรู้ว่าผมไหวหรือเปล่าฮะ โอเคมาเก็บไว้นะครับผมนะฮะเพราะว่า ผมรู้สึกเขาเรียกว่ารู้ซึ้งนะครับผมนะอยู่ไหนวะ ไหนอะ อันนี้เหรอ เฮ้ยอะไรวะอะไรวะ เฮ้ยแผ่นดินไหว อะไรอ่ะ อ๋อนี่ไง แล้วนี่คืออะไรอ่ะ Animate Power Defense คืออะไรอ๋อ อะไรวะ ฮะ วันนี้อีกแมปเหรอ อ๋อเป็นอ๋อ อะอะไรวะ เฮ้ย อ๋อมันมีสองแมปเหรอโค้ดสร้างมันมีเขาสองแมปเหรออ๋อผมไม่รู้เรื่องเลยนี่ ช่างมันก็แล้วกันนะทุกคนกลับที่เดิมดีกว่าฮะ Anime Fight โอเคนะกลับมาแล้วนะครับเอ้ามันอยู่ในเซิร์ฟแบบปกติผมดูดิว่า ครับเอาอันนี้สามอันเพื่อครับเป็นโงกุลแน่เลยทุกคนผมไม่ค่อยอยากได้อ่ะเออแต่ก็ลงดีไหมเอ้ยมีคนลงเยอะว่ะ เออลองลองลงดูก็ได้ปะ โอ้เสียดายตั๋วนะผมว่าผมมีสิบหกตั๋วแล้วเนี่ยแล้วก็ตั๋วฟรีอีกหนึ่งตั๋วฮะไปดีเปล่า เอ่อ ขี้เกียจว่ะจริงๆนะคือแบบ เอ้ยกูรอ raid Titan มาแม่งไม่มาสักทีฮะ แล้วก็ผมพยายามลง raid อ่าบรีดด้วยนะครับผมนะฮะผมอยากจะหาอ่าอันนี้นะครับผมนะเขาเรียกว่าอิจิโกะนะครับผมนะตอนแรกคือ ผมก็นึกว่ามันจะมีอิจิโกะร่าง Hollow เว้ยทุกคนที่จริงแล้วแม่งไม่มีโอ้โหแม่งหมดกำลังใจเล่นเลย <laughs> คือ เอ่อที่เป็นร่าง Hollow ที่เป็นหน้ากากแบบที่มีเขาอะเฮ้ยอย่างเท่ทำไม ผู้พัฒนาเขาไม่เอามาวะ มันอาจจะอยู่ในตู้ ตู้อันนี้ว่าตู้ Robux อ้าวไม่มีเหรอตู้ Robux ไม่มีเหรอแบบนี้ โอ้จบเลย โอ้ผมอยาก อยากได้แบบร่าง Hollow มากเลยร่าง Hollow แม่งเท่มากฮะคือแบบว่าตัวรับด่านนี้ก็ได้เป็นไอเซนป่ะไอเซนนะครับผมนะแล้วก็ ปา mythic นี้น่าจะเป็นไออะไรวะเอสปาร์ด้าอันดับหนึ่งนะครับผมเนี่ยเออผมจำชื่อไม่ได้ที่มันใช้ปืนนะครับผมนะใช้ปืน เอ่อช่างมันก็แล้วกันนะครับผมนะ มาโอเคนะครับผมนะก็มาลองดู damage สำหรับอากรเคกันบ้างดีกว่านะครับผมนะผมว่าทุกคนก็น่าจะรู้อยู่แล้วเดี๋ยวผมจะไปเปรียบเทียบกับเบลทูธก็แล้วกันนะครับผมนะฮะก็โอเคซึ่งกรเคนะครับผมนะเลเวลหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดนะฮะโจมตีนะครับผมนะเก้าสิบสี่ เอ็ม นะครับผมถือว่ารุนแรงมากๆเลยนะครับผมนะแล้วก็ผมมีสอง buff มี buff เงินกับ buff หัวสมองนั่นเองนะฉลาดมากเลยครับผมนะโอเคก็ เนี่ยผมนะเทียบกับเวลทูธนะครับผมนะเลเวลที่หนึ่งร้อยยี่สิบ เจ็ดสิบสองเออไอ้เหี้ยไม่พอว่ะเดี๋ยวผมไปอัพแป๊บหนึ่งนะอัพให้มันแบบ เลเวลเท่ากันก่อนก็แล้วกันมันจะได้แบบว่าเท่าเทียมนะครับผมนะโอเค เดี๋ยวผมสุ่มตัวแป๊บหนึ่งฮะ เอ้ยเดี๋ยวลืมเอาตั้งค่าออก โอเคตอนนี้กระเป๋าผมเต็มไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมนะโอเคเดี๋ยวผมจะทำการ fill นะครับผมเอ้ยเดี๋ยวผมเปิด buff เนี่ยผมมี buff ไอ เพิ่ม เอ็กซ์ พี บ้างนะฮะห้าวิเองโอ้โหโอเค แล้วก็ fill แล้วก็อืมอืมรีบรีบ ปึ้ง เรียบร้อยหยุดโอ้หยุดไม่ทันโนหมดพอดีฮะโอเคตอนนี้เวลร้อยยี่สิบเอ็ดเท่ากันแล้วนะครับผมนะตอนนี้เวลทูโอ้โจมตี แปดสิบ เอ็ม นะครับผมนะห่างกันประมาณ สิบสี่ เอ็ม นะเออนะครับผมนะโอเคเดี๋ยวผมจะถอนตัวอื่นออกให้หมดก่อนก็แล้วกันนะฮะ โอเคซึ่งผมความคิดผมนะ ผมว่าไอ้สองตัวเนี้ยแม่งความคิดผมผมว่า เบลทูธน่าจะดีกว่าเพราะไม่รู้ว่ามันดีคนละแบบนะเดี๋ยวลองดูนะเดี๋ยวผมจะลองใส่ให้ดูก็แล้วกันนะครับผมนะลองตีตัวนี้เลยก็แล้วกันโอ้อันนี้แม่งตายยากนะจริงๆใช่ไหมเราดูดา damage นะครับผมนะฮะ เนี่ยผมนะตีเข้าทีร้อยสี่สิบเออร้อยสี่สิบเอ็ด เอ็ม นะครับผมไม่แน่ใจว่ามันบวกเพิ่มขึ้นได้ไงนะทางที่มันบอกกับอันนี้นี่ติดคีย์ก็สองร้อยนี่ครับผมนะสังเกตดูนะเมื่อกี้ ulti ของเจ้าเอ่อกอนเคนะครับผมนะมันแค่เก้าร้อย เก้าร้อยกว่า เอ็ม เองเลยนะครับผมนะเดี๋ยวดูใหม่ เดี๋ยวดูนะดูนะ ปูมเนี่ยเก้าร้อยแปดสิบเจ็ด เอ็ม นะครับผมนะฮะก็ไอ้เหี้ยแม่งว่าเทียบกับ เบลทูธคือมันเบานะครับผมเบากว่ามากเลยนะครับผมนะโอเคเดี๋ยวดูใหม่เดี๋ยวดูใหม่ เนี่ยผม ตูมนะเก้าร้อยแปดสิบเจ็ดนะครับผมนะโจมตีครั้งหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกหกครั้งนะครับผมนะแล้วก็โจมตีหนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด เอ็ม เท่านั้นนะครับผมโอเคเดี๋ยวเรามาลองดูเบลทูธกันบ้างดีกว่านะครับผมนะเบลทูธนี่คือการโจมตีปกติคือมันเบาลงก็จริงนะเบากว่ากอนเค สิบสี่ เค นะครับผมนะเอ้ยไม่ใช่ สิบสี่ เค สิบสี่ เอ็ม นะครับผมนะโอเคเดี๋ยวลองดู เนี่ยตี หนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับผมนะก็เบากว่าประมาณ สิบสี่ เอ็ม นะครับผมนะเบากว่า สิบสี่ ล้าน โอเคฮะเดี๋ยวมาดู ulti ของเจ้า เบลทูธนะครับผมนะอืมไม่ทำให้พี่ผิดหวังโว้ ง้างตูมร้อยเอ้ยหนึ่งจุดสามสอง บี นะครับผมเท่ากับประมาณ หนึ่งเอ้ยสิบสามเอ้ยเท่าไหร่พันล้าน พันล้านกับเศษอีกสามเขาเลยนะสามล้านปะไม่รู้นะฮะเออน่าใช่เดี๋ยวลองดูฮะ นี่ฮะอู้รุนแรงมากนะครับผม หนึ่งจุดสามสอง บี นะครับผมนะฮะคือมันแรงกว่ากอนเคมากแต่ว่าข้อเสียมันผมว่ามันมันค่อนข้างที่จะนานไปนะ ulti มันนะครับผมเดี๋ยวลองดู อ่านี่นี่นี่ เนี่ยเห็นปะกว่าจะแปลงร่างปุ๊บแล้วก็กว่าจะง้างตีนนะฮะ แล้วก็เตะอืมผมชอบเอฟเฟกต์มันด้วยแหละไม่ใช่หรอกโอ้โหสองอ่ะสองสาม สี่ ห้า หก เจ็ดทีนะครับผมนะกอนเคหกที ก็ ulti แล้วนะครับผมแต่ว่ามันก็แรงกว่านะครับผมนะผมว่าไม่รู้ว่าอือความคิดผมนะผมว่ามันก็พอๆกันอะสองตัวนี้นะครับผมนะ เออแต่ผมชอบเบลทูธมากกว่าฮะเพราะว่าผมติ่ง <laughs> ผมติ่งในท่านนะครับผมนะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับผมนะที่ผมอยากจะได้นะคือผมชอบกอนเคร่างไทนี่นะผมพยายามจะหาให้ได้อยู่นะครับผมทุกคนโอ้โห เฮ้ย raid raid ไปยังวะเดี๋ยวไปดูก่อนนะไป raid ไปยังอะ เฮ้ยยังยังยังอีกสามนาทีฮะ เผื่อเก็บไว้นะครับเผื่อได้ใช้นะครับผมนะไม่รู้ว่าไหวหรือเปล่านะคือผมก็ ลองลงดูกันละกันเนาะ โอ้ อันนี้มันที่มันบวกกันนี่หว่าเฮ้ยมีกันสองคนเองเหรอเพื่อน แย่ละ โอ้โหไหวปะเนี่ยไม่รู้ผมไม่เคยลงด้วยดิ โอเคฮะ ใส่ที่ดีที่สุดก่อนกันละกัน ผมว่าไอ้สองตัวนะกอนเคกับเบลทูธก็พอๆกันเลยนะครับผมนะแค่กอนเคมันตีแรงตีธรรมดาแรงกว่า สิบสี่ เอ็ม เฉยๆนะครับผมนะแต่ว่าเบลทูธนี่คือถ้ามันเบลทูธได้ ulti ทีนึงนี่ก็แรงกว่าเอ่อกอนเคไปประมาณสี่ล้านได้เลยนะครับผมเอ้ยสี่สิบล้านป่ะไม่รู้อ่ะเฮ้ยใช่ป่ะวะสี่ล้าน น่าใช่นะประมาณมันแรงกว่าประมาณสี่สิบล้านเพราะว่ากอนเคมัน ulti ทีนึง แค่ เก้าร้อยแปดสิบเจ็ด เอ็ม อ่ะเออแต่เบลทูธก็ ulti หนึ่งจุดสามสอง บี ซึ่งมันห่างกันเท่าไหร่ไม่รู้เฮ้ยผมตกเลขนะครับผมนะ นะก็ถ้าถ้าถ้าให้ผมเดาก็น่าจะประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ เอ็ม เลยนะคือ damage มัน มันแรงมากนะฮะเออแต่ก็ถ้ามันรวมกับ damage ต้นของกรที่ตีปกติด้วยที่แรงกว่าประมาณ สิบสี่ เอ็ม หกครั้งก็ประมาณหก เจ็ดสิบเอ้ยเอ้ย เออว่ะกรเคอาจจะแรงกว่านิดนึงก็แล้วกันเออถ้ามันรวมปกติตีแบบปกติเลยนะถ้าไม่นับเฉพาะ ulti นะโอเค อาจจะงงฮะผมไม่ใช่สายแบบ คำนวณอะไรอยู่แล้วก็ไปดูกันเองก็แล้วกันนะพามาดูแล้วโอเคเดี๋ยวลองดูนะว่าลง raid จะไหวเปล่านะครับผมนะ โอ้โหไอ้นี่มีลูฟี่ด้วยทุกคนโอ้อย่างเท่ ลูฟี่ผมไม่ชอบฮะ <laughs> เฮ้ยมีประธานเนเทโร่ด้วยฮะปู่เนเทโร่โอ้หวัดดีปู่ รู้จักกอนเคป่ะน้อง อุ้ยเซตามะมา มีบลีดด้วยนี่นี่นี่ไงบีดบีดร่างตัวคาร์ปป่ะน่าใช่นะครับผมนะฮะ นี่ครับผมนะเป็นอิจิโกะ ร่างสุดท้ายก็เท่อยู่นะครับผมนะฮะเขาเรียกว่าเคสกะเทนโชขั้นสุดท้ายนะครับผมนะฮะ โอ้โหแล้วนี่อะไรไอเซนนะครับผมนะไอเซน โอ้โหคือเรื่องบีดมันมีตัวละครที่โหดกว่าพวกนี้เยอะมากเลยแต่ทำไมมันเอาพวกนี้มาวะไอ้นี้เอ้ยแต่ อันนี้ก็น่าจะโหดสุดแล้วมั้งเออเนี่ยของอิจิโกะแต่ว่าไอเซนเนี่ยมันมีร่างของไอเซนที่โหดกว่านี้นะเออเป็นร่างที่แบบว่ามันปิดตาข้างหนึ่งแม่งโหดมากผมบอกเลยแต่เขาก็ไม่เอามาอยู่ดีโอเครออีกห้าสิบวิฮะ โอ้โหเริ่มแล้วโอ้โหร้อยห้าสิบบีเอ้ยกระจอกฮะผมน่าจะคนเดียวไหวอยู่แต่นี่หลายคนเลยก็ easy เลยนะผมว่า โอเคโอ้โหเคลียร์มอนแป๊บเดียว คือมันจะสุ่มใช่ปะไอ้พวกเนี้ยคือไอหินอะหรือว่ามันจะมีโอกาสได้แค่นี้อยู่แล้วว่าสามเม็ดอะไรเงี้ยสามสี่เม็ดอย่างเงี้ย อ๋ออยู่ไหนกันอ๋อโอเค โอ้โหไซตามะแม่งต่อยแรงมากทุกคนไอ้ต่อยทีแบบรถควบๆเลยเดี๋ยวดูนะเดี๋ยวเดี๋ยวดู เดี๋ยวดูนะเดี๋ยวดูนะ เดี๋ยวดูเลือดโอ้โหดูเลือดเนี่ยไซตามะต่อยฮะบลุบโอ้โห โคตรรุนแรง ดูว่าดูว่า วุบ วุบ แม่งหายคือแบบอันนี้คือผมเฮ้ยเอา เอาเอาอ๋อเหลืออีกเว็บนึง โอเคฮะดูดูดูผมผมไม่ช่วยตีดีกว่าฮะ ดูไซตามะต่อยโอ้โห ไอ้เหี้ยโคตรเอาโอเคฮะจบละเราดูดีกว่าฮะเอ้ยถือว่าเป็นคนแบกนะฮะรอบนี้ โอ้เนี่ยสามเม็ดเลยนะครับผมนะครับ อะไรวะ มันสุ่มหรือว่ามันได้แค่นี้แล้วทุกคนผมไม่แน่ใจนะอันนี้ไม่ใช่กินเหรียญดูดิ ใช้ห้าเหมือนกันก็ไม่รู้จะไปทำอะไรแล้วผมสุ่มเอามาสัก แค่นี้ก่อนก็แล้วกันมา ลองลองไปดู rune passive นะผมไม่รู้ว่า passive นี่คือมัน มันใช้ยังไงเราไปลองใช้กันเลยดีกว่าฮะ อยู่ไหนนะถ้าผมจำไม่ผิดเป็น My Hero ปะนี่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  โอเค ลองดู ผมก็ไม่เคยใช้นะครับผมเนี่ยเดี๋ยวลองดูฮะ เอ่อเอาใครดี ผู้เฒ่าเต่านี่แล้วกันมาเท่ดี เฮ้ยใช้หนึ่งอันเองเหรอโอเคลองดูฮะโอ้ อ๋อมันใช้อย่างนี้เหรอ ว้าวหัวสมองเอามาทำไมวะ มันมี buff อะไรบ้างนี่คือผมยังไม่รู้นะว่ามี buff เดี๋ยวรอผมเก็บตัวละครให้มันโหดๆก่อนนะแล้วค่อยมาทำ buff นะครับผมนะหัวสมองสองว่ะ เอามาทำไม เฮ้ยปีก โอ้อะไรวะ ไม่รู้ว่าคือมันคิดว่ามันน่าจะเท่น่าดูนะผมว่าปีกมันน่าจะดูดีมากเลยนะดูดูก่อน เพราะสีมันเป็นสีรุ้งอ่ะ นี่ไง โอ้โอกาสออก ศูนย์จุดยี่แปด แล้วมันช่วยอะไรอ่ะ fighter ได้รับพรจากพระเจ้าเหรอได้รับ ทำไมอ่ะ ได้รับพรแล้วมันจะทำไมบินได้อ่ะ มีปีก โอเคนะเอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้นะ ก็ต้องขอลาไปก่อนกันแล้วกันนะครับผมนะก็ รอ raid Titan มันไม่มาสักทีอ่ะทุกคนให้ทำไงอ่ะโอเคก็ถือว่ามาอัปเดต ไอ ดี ก่อนนะครับผมนะก็สุ่มได้กรสองตัวนะอย่างที่ผมบอกไปนะฮะเป้าหมายของผมนั่นก็คือจะหากรเคร่าง shiny นะครับผมนะฮะก็เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมนะเขาว่าร่างนั้นมันเท่มากนะผมเห็นใน YouTube นะอยากได้จริงๆโอเคก็ bye ผมเจอกันในคลิปหน้านะครับผม bye